กินบ่ได้ โอพีกินไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่า มองแจ้งๆนี่ อืม อืมอืมบ่เหลืองแต่หมานี่แหละ มามานี่หันหน้ามา รวมทั้งตัวเองด้วยค่ะ สองค่ะทุกทุกคนเนี่ยอาหารเช้า อาหารกระเหลือง เสื้อกระเหลืองนี่ดูเสื้อกระเหลืองคนกระเหลือง นี่ ดู หมาก็อยากกินน้ำ เฮ็ดตือก็บ่ได้ กินบ่ได้ โอพีกินไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่าตัวสามตัวหกตัวลอตเตอรี่ขอให้ถูกปังปังปัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย มองหน้าอีก เป็นอะไรรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องเหรอที่พูดเนี่ย กินอะไรก็ไม่ได้ มาคอยจ้องจะกินด้วยชูนปากน้อยเดียวบ่ได้ได้กินบ่ได้ได้หมาก็ได้ อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ให้กินก็ทำเป็นหน้าหงอย บ่เหลืองแต่หมานี่แหละ มามานี่หันหน้ามา มองหน้าอีก เป็นอะไรรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องเหรอที่พูดเนี่ย กินอะไรก็ไม่ได้ มาคอยจ้องจะกินด้วย รวมทั้งตัวเองด้วยค่ะ สองชูนปากน้อยเดียวบ่ได้ได้กินบ่ได้ได้หมาก็ได้ เอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้าตัวสามตัวหกตัวลอตเตอรี่ขอให้ถูกปังปังปัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย เอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้า กินบ่ได้ โอพีกินไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่า อืม อืม หมามีการศึกษาเด้หมาได้เรียนหนังสือเด้อพี่น้องหมาคอยหั่นน่ะ นั่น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 มันได้เรียนหนังสือเด้ มองหน้าอีก เป็นอะไรรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องเหรอที่พูดเนี่ย กินอะไรก็ไม่ได้ มาคอยจ้องจะกินด้วย เนี่ย ดู หมาก็อยากกินน้ำ เฮ็ดตือก็บ่ได้ บ่เหลืองแต่หมานี่แหละ มามานี่หันหน้ามา กินไม่ได้ เอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้า เนี่ย ดู หมาก็อยากกินน้ำ เฮ็ดตือก็บ่ได้ ศึกษาเด้หมาได้เรียนหนังสือเด้อพี่น้องหมาคอยหั่นน่ะ นั่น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 มันได้เรียนหนังสือเด้ มันกินบ่ได้ โอพีกินไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่าสาเด้หมาได้เรียนหนังสือเด้อพี่น้องหมาคอยหั่นน่ะ นั่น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 มันได้เรียนหนังสือเด้ ค่ะทุกทุกคนเนี่ยอาหารเช้า อาหารกะเหลือง เสื้อกะเหลืองนี่ดูเสื้อกะเหลืองคนกะเหลือง บ่เหลืองแต่หมานี่แหละ มามานี่หันหน้ามา เนี่ย ดู หมาก็อยากกินน้ำ เฮ็ดตือก็บ่ได้ มันกินบ่ได้ โอพีกินไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่าเอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้า ผู้ใดซื้อก็ขอให้ถือผู้คนเด้อ โชคดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันที่ทุกคนหวัง วันที่ทุกคนฝากความหวังไว้วันนี้ โชคดีทุกคนเด้อ มันหมานเด้อ เฮงเฮงปังปังถูกหวยกันเด้อ สวัสดีค่ะ มาเด้อกินซุปฟักทองพี่น้อง นี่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 ซุปฟักทองทำเอง อาหารเช้า มานั่งมานั่งกินอยู่นี่ บ่เหลืองแต่หมานี่แหละ มามานี่หันหน้ามา รวมทั้งตัวเองด้วยค่ะ สองเอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้า บ่เหลืองแต่หมานี่แหละ มามานี่หันหน้ามา เอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้า เอา ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้าตัวสามตัวหกตัวลอตเตอรี่ขอให้ถูกปังปังปัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย สายเด้หมาได้เรียนหนังสือเด้อพี่น้องหมาคอยหั่นน่ะ นั่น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 มันได้เรียนหนังสือเด้ มองแจ้งๆนี่ อืม อืมอืมมองหน้าอีก เป็นอะไรรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องเหรอที่พูดเนี่ย กินอะไรก็ไม่ได้ มาคอยจ้องจะกินด้วย มองแจ้งๆนี่ อืม อืมอืมอ้าว ออกไปขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย อาหารเช้า เนี่ย ดู หมาก็อยากกินน้ำ เฮ็ดตือก็บ่ได้ กินไม่ได้ เนี่ย ดู หมาก็อยากกินน้ำ เฮ็ดตือก็บ่ได้ อืม อืม มามีการ โชคดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันที่ทุกคนหวัง โชคดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันที่ทุกคนหวัง